ไปแล้วจ้าสูสีแล้วจ้า ไม่หายไม่หายหน่วยซิลมาแล้ว พร้อมครับได้มาสวนกับ เอ็มแปดริ้ว ไปแล้วจ้าสูสีแล้วจ้า9159กับ9186ครับเต้บ้านสวนครับโอ้โห มาเฉือนเอาชนะเอ็มแปดริ้วไปได้ครับนิดเดียวจึ๊กเดียวจึ๊กเดียว